สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ค่ำคืนแห่งความมันที่รอคอย คืนนี้นะครับเราจะได้เห็นการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนัง manchester city เปิดบ้านพบ real madrid ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์ที่แฟนบอลทั่วโลกรอคอย เรื่องราวความเป็นมาที่ต้องรู้นะครับ ทั้งสองทีมนี้เคยปะทะกันมาแล้ว สิบสาม ครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือเป็นคู่ปรับที่สร้างความทรงจำอันแสนหวาน และขมขื่นให้แก่กันและกันมาแล้ว โดยเรือใบสีฟ้าเป็นฝ่ายได้เปรียบด้วยการชนะ ห้า เกม ในขณะที่ราชันชุดขาวก็ตามมาติดๆด้วย สี่ ชัยชนะและเสมอกันอีก สี่ ครั้ง แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ คือฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งคู่ ในขณะที่ man city กำลังดูเหมือนรถถังที่น้ำมันเหลือน้อย ชนะ เจ็ด จาก สิบเอ็ด นัดหลังสุด แต่ราชันชุดขาวกลับมาในร่างของมังกรที่พ่นไฟอันร้อนแรง กวาดชัยชนะไปได้ สิบสอง จาก สิบหก นัดล่าสุด และเกร็ดความรู้ที่อาจทำให้คุณอ้าปากค้าง คือเออร์ลิง haaland นะครับ ดาวยิงตัวเก่งของเรือใบสีฟ้า ยังไม่เคยยิงประตูได้เลยในการเจอกับ real madrid สี่ นัดที่ผ่านมา และคืนนี้เขาจะทำได้หรือไม่ คงต้องติดตามกันนะครับ ส่วนสถิติสุดพิเศษที่คุณอาจไม่เคยรู้นะครับ ในประวัติศาสตร์การพบกันของทั้งสองทีม มีถึง เจ็ด เกมนะครับที่จบลงด้วยสกอร์ต่างกันไม่เกิน หนึ่ง ประตู แสดงให้เห็นว่าทุกนัดที่พบกันมันช่างสูสี และลุ้นระทึกจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ ส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ man city มาพร้อมกับเควินเดบรอยน์จอมทัพตัวพ่อที่ฟิตกลับมาแล้ว พร้อมกับหัวหอกอย่างเออร์ลิง haaland ในขณะที่ราชันชุดขาวนำทัพมาโดยจูดเบลลิงแฮม เด็กมหัศจรรย์ที่กำลังระเบิดฟอร์มสุดติ่ง และวินิซิอุสจูเนียร์ปีกจรวดที่พร้อมจะทำให้แนวรับเจ้าบ้านปวดหัว ซึ่งทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับให้โอกาส man city เข้ารอบอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าเราเคยเห็นราชันชุดขาวพลิกสถานการณ์แบบสุดระทึกมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะในรอบน็อกเอาท์ pep guardiola นะครับเคยเจอกับ real madrid มาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะไป สิบสอง ครั้ง เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า เกม ขณะที่คาร์โล อันเชล็อตติเคยพาทีมผ่านเข้ารอบใน champions league รอบน็อกเอาท์มาแล้วทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ madrid นะครับไม่เคยแพ้ในรอบน็อกเอาท์ champions league เลย นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า และ man city นะครับยิงประตูได้ในทุกนัดที่เล่นในบ้านฤดูกาลนี้ รวมแล้ว ยี่สิบห้า นัดติดต่อกันเลยทีเดียวคืนนี้นะครับเราจะได้เห็นการปะทะกันของทั้งสองสไตล์การเล่นที่แตกต่าง ระหว่างเกมรุกที่จัดจ้านแบบสไตล์ pep guardiola กับเกมสวนกลับที่เฉียบคมราวกับดาบซามูไรของราชันชุดขาว คืนนี้นะครับอาจเป็นอีกคืนที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เพราะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เราจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างแชมป์เก่าอย่าง man city กับราชันแห่งยุโรปอย่าง real madrid ที่ครองแชมป์มาแล้ว สิบสี่ สมัยคืนนี้ห้ามพลาดนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ รอติดตามกันได้เลยนะครับ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ